มาขอดูหน่อยแม่ขอดูหน่อยหนึ่งสองสาม
นิดนึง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 
อ่ะหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะถืออ่ะอยากเล่นอะไรเล่นไปก่อนอ่ะ
มันเสียใจไปละ
ครั้งนี้ปรับเสียงค่ะยาของแท้แล้วแล้วก็มีคนจับหนึ่งคนค่ะ
ครับ ค่ะ
หนึ่งสองสาม เก่งจริงจริงเก่งจริง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่หน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยวันนี้น้องเฟลินนะครับฉลองครบรอบ15 เดือนกันแล้วครับผม เรียกได้ว่าขวบ3 เดือนนั่นเอง และมาพร้อมกับ วันที่จะต้องไปหาหมอค่ะ เป็นอะไรคะลูก น้องเฟลินมีอาการเหมือนมีขี้ตานะคะ
สองข้างเมื่อวาน
แล้วเหมือนตัวอุ่นๆวะ
ใช่ซึ่งแม่วัดไข้แล้วมันไม่มีไข้แต่ว่าเป็นที่ตาตาแรกเป็นข้างนี้ขี้ตาออกเยอะมากจะไปหาหมออยู่แล้วอ่ะหาย
ไม่รู้เป็นไรอะ ไม่มีไข้อะ นี่
พอเช้าวันนี้
แล้วอาการนี่คือตาเหม่อลอยนี่เกี่ยวไหม
อันนี้คือบูบี้นิดนึง ส่วนข้างนี้เป็นข้างนี้ค่ะแต่คืองอแงดูเป็นไข้แล้วเริ่มมีน้ำมูก
สรุปเราก็มาโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ตายังบวมๆอยู่ไหมอะเฟลินโอ้ตาบวมนะตาบวมเลยอะ
เรามาที่นี่เพราะว่าเราก็เคยมาใช้บริการเขาแล้ว
เขาเป็นเหมือนมีศูนย์เด็กอยู่ที่นี่ด้วยครับผม ไปแล้วครับ
นี่ไง สรุปว่าเป็นเยื่อบุตาอักเสบนะคะติดเชื้อแบคทีเรียนะคะกระจกตาก็ปกติดีค่ะชโยหน่อยวันนี้กลับบ้าน
เฮโย เฮโยนี่คือหมดแล้วเหรอไม่ใช่หมดอะไรนะหมดลม
น้ำน้ำไหมน้ำน้ำ
กินน้ำไหม
ไม่เอาไม่เอาน้ำเนิ้มเลยเหรอ ดูทีวีเฉยแอบดูทีวีคุณหมอบอกว่าก็คือน้องอาจจะแบบว่าขยี้ตาเนาะก็คือเด็กวัยเนี้ยมันห้ามยากทุกคนแต่เดี๋ยวกลับไปนะเดี๋ยวแม่จะไปใส่ถุงมือเบบีให้เลย
หรอไหนดูหน่อย
ไม่รู้ใส่ได้ปะ เดี๋ยวต้องไปตัดเล็บด้วย
แต่เราก็ยังไม่รู้เนาะว่าแบคทีเรียมาจากอะไรเนาะ
อ๋อมันมาจากได้จากทุกอย่าง
ตลอดเวลาเนาะ
มันก็
เราอาจจะไปห้างวันก่อนไงแล้วอาจจะไปจับโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยเปล่าซึ่งเราก็เช็ดแล้วนะแต่ว่ามันก็คงไม่ 100% หรอก
อืมใช่
แต่มีบ้างครับจะได้มีภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ
เอ้ยยิ้มค่ะ ไม่ยิ้มเลยเหรอ
<laughs> บูบี้
ตอนนี้ก็ได้เดินได้เพลินแล้วครับจริงๆแล้วก็ถือว่าโชคดีเนาะคุณหมอบอกว่ากระจกตาไม่เป็นรอยปกติคือเด็กเขาจะต้องขยี้ตาเนาะซึ่งตรงนี้ก็น่ากลัวอันตรายแล้วก็เดี๋ยวเรารอรับยาเรามาเจออีกทีก็ วันศุกร์ <laughs>
อ่ะค่ะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือสิ่งที่แม่กังวลนะคะกระจกตาจะเป็นรอยหรือเปล่าเพราะว่า เด็กเล็กเขาจะขยี้ตาเอาผู้ใหญ่ด้วยถ้าเวลาฝุ่นเข้าตาเราอย่าขยี้นะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นฝุ่นที่มีความคมอ่ะมันทำให้กระจกตาเราอ่ะเสียไปเลยแต่ตอนนี้คุณหมอเขาก็ตรวจแล้วว่าตาไม่เป็นรอยอะไรที่เป็นขี้ตาออกมาเยอะๆเนี่ยเพราะว่าติดเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็บางทีมันเป็นได้อ่ะมือสกปรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปขยี้ตาบ่อยๆผู้ใหญ่ก็เป็นได้เนาะเราอาจจะต้องล้างมือให้เฟลินบ่อยแล้วก็เช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังเด็กเล็กก็ระวังยากอยู่เหมือนกันนะมีขี้ตาโชว์เลย
ยิ้ม ยิ้มหน่อยค่ะ
ยังยิ้มอยู่นะ
ยังยิ้มอยู่
เดี๋ยวดูว่าตอนหยอดตาจะเป็นยังไงได้มา2ตัวนี่ก็คือเป็นน้ำเกลือนะคะโซเดียมคลอไรด์ล้างตาล้างจมูกอะไรเงี้ยได้ปกติเลยแล้วก็นี่เป็นโพลีออฟค่ะก็เป็นพวกยาฆ่าเชื้อเนาะคุณหมอเนี่ยเขาให้ยาหยอด2ข้างข้างละ 1-2 หยดวันละ4ครั้งคือยาแบบหยอดตาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องหยอดบ่อยหน่อยนึงเพราะว่าตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ดูดซึมยายากอยู่เหมือนกันยากกว่านั้นก็คือคนไข้เราเป็นเด็ก
เนี่ยแหละ
นี่แหละคือยาก
แล้วพ่อถามนิดนึงปกติยาแก้อักเสบอะปกติเราต้องกินให้ครบโดสถูกปะแต่อันเนี้ยเห็นน้องเขาบอกมาตรงเคาน์เตอร์รับยาอันเนี้ยคือให้แค่เดือนเดียวเนาะหลังเปิดแล้ว
ใช่ใช่แม่แกะให้ดูสดๆเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าที่นี่หลอดเขาเป็นยังไงก็คือยาตาเนี่ยคือต้องเปิดแล้วต้องแช่ตู้เย็นอายุเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นห้ามเก็บเอาไว้เพราะว่าเขาจะไม่ใส่สารกันบูดอยู่แล้วยาที่เกี่ยวกับตาเนาะเพราะว่ามันเป็นอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหมดอายุแล้วหมดแล้วหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนวันที่เราเปิดนะวัน expire อะไรเงี้ยอย่างวันนี้วันที่
12 กรกฎาคม
12เราต้อง
2518
เดี๋ยวเราไปเขียนเราจะได้รู้ว่ามันก็จะหมด12เดือนหน้าเป๊ะๆก็ต้องทิ้งเลยเนาะ แล้วก็ อยากโอเคอันนี้ดีมากรุ่นนี้ดีบางที่อ่ะมันจะมีตัวที่มันเป็นแบบเหลืออยู่อะนึกออกปะเหมือนเปิดขวดอ่ะเราต้องดึงตัวนั้นออกเวลาเราหยอดอย่างเงี้ยใช่ปะบางทีมันมีเศษอะไรอย่างเงี้ยมันร่วงใส่ตาคนไข้
อ๋อ อืม อาจจะเป็นยุคเก่าไหมแม่
ไม่แล้วแต่ยี่ห้อยี่ห้อนี้เขาก็โอเคอ่ะเรามาดูเราจะรอดหรือเปล่า
อ่ะ เราเช็ดตาก่อนไหม
เราต้องเช็ดตาก่อนบ่อยๆแม่ขอก่อนนะคะ
โอเค
อันนี้เราก็ต้องสำลีต้องเป็นสำลี sterile นะสำลีทั่วไปไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นตาไงก็ไปทางร้านขายยาบอกเขาว่าซื้อสำลี sterile จะเอาไปเช็ดตาจะเอาไปทำอะไรบอกเขาเขาจะได้หยิบถูกเนาะอ่ะแม่ขอก่อนขอดูหน่อยมันเป็นยังไง
อืม
แลกกันกับอะไรดีแลกกันกับธงนี่อ่ะ
วันนี้นึกว่าจะหนักกว่านี้แต่ว่ามันมีไอตัวนี้ครับ
แม่ดู
มาแปะหัวเฟลิน
สำลีแปะหัว
โชคดีสำลีแปะหัวเลยไม่เป็นไรมาก
แม่ดูก่อนได้ไหมเนี่ยเห็นปะยากเลเวลเนี่ย
ให้ ให้ป่ะไม่ให้
ยากเลเวลแรก
5 ทุ่มไหมวันนี้
เนี่ยเห็นปะ
มันต้องมีของแลกเปลี่ยน
ยาก เบอร์แรกนี่ก็อ่ะ นี่น้ำเกลืออันนี้เขาเปิดหรือยังอ่ะดูกันนะคะวิธีเปิดยังไงคะ
มันแม่เปิดเลยป่ะ
อ๋อมาเขาปิดไว้อ๋อรู้แล้ว
จบจริงไหมเนี่ยพยาบาลอะ
มันไม่แล้วแต่รุ่นเนาะ
ทำอะไร
เออใช่ก็คือต้องเอาอันเนี้ยออกก่อน
อ๋อเพราะมันกันอยู่มันจะมีตัวเจาะจุ๊บอยู่
แล้วตัวเนี้ย มันจะ ใช่และอันดับแรกนะคะเราก็อย่างนี้เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนตาเนี่ยต้องสะอาดมากๆเฮ้ย
อันนี้มีคนแกะราคาไหมคะเกือบไปแล้วค่ะแม่ค่ะ
นี่นะคะเทไปก่อนนะคะ คือนี่ เอาให้ชุ่มๆประมาณนี้เช็ดก่อนนะไม่ใช่หยอดยาแล้วเช็ดนะ1 2 3ขอแม่ดูหน่อย
อ่ะเช็ดหน่อยค่ะ
เก่งจังเล
เก่งจังเลยอุ้ยยอมด้วยนะ
ย เก่งจังเลยอู้เก่งจริงๆเช็ดก่อน
ยอมด้วยค่ะ อันหนึ่งก้อน
เราต้องแบบว่าไม่อยากเช็ดซ้ำนะวิธีจริงๆวิธีเช็ดตาที่ถูกต้องก็คืออย่างนี้ค่ะเช็ดจากหัวตาไปหางตาอย่าเช็ดย้อนไปย้อนมา
อืม อืม
หางตาเข้าหัวตาไม่ได้เช็ดไปแล้วเช็ดไปเลย
อืม
ทีเดียวแล้วทิ้งไปเลยหนึ่งอ่ะไปดูสินี่
อ่ะเก่งไหมคะเก่งไหมคะ
เก่งมาก
หนึ่ง เรียบร้อย
ขออีกข้างหนึ่งนะคะขออีกข้างหนึ่งนะคะขอเช็ดอีกข้างหนึ่งนะคะหนึ่งของแม่ดูนี่เนี่ยเรามาดูตาไหนเฟรินแม่ดูก่อนหนึ่ง อ่ะหนึ่งนี่แม่ขอดูอีกทีหนึ่งอ่ะแม่ขอดูหน่อยแม่ขอดูหน่อยอ่ะจบแล้ว
อ่ะจ้าจ้าจ้า
หนึ่งสองสาม
อ่ะนิดนึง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 
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามแค่นี้เองเก่งมาก
จบแล้วจบแล้วทุกคนตบมือ
ตบมือค่ะ
ตบมือนะคะ
อ้าวแล้วจุกไปไหนเนี่ย
จุกอยู่นู่นฮะ
อ่ะถืออ่ะอยากเล่นอะไรเล่นไปก่อนนะ
มันเสียใจไปละเสียใจอยากเล่นขยะไปประเวศไหมลูก
นี่ไปดิ อ่ะครั้งนี้ปรับเปลี่ยนค่ะยาของแท้แล้วแล้วก็มีคนจับหนึ่งคนค่ะ
ครับ
เอาคนสวยต้องยิ้มหน่อยค่ะ
เก่งนะเก่งนะเก่งปะ
เก่งปะ พอ
<laughs> มานั่งตักพ่อๆค่ะ
นี่เหรออ่ะพอมีมือดูดิพ่อดูดิมาลิ
โอ้ว้าวมือ ซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวา
พี่หมีนอนตักพ่อหน่อยค่ะ
มาครับ
อะไรคะอนอนตักนะคะอ๋อเขายังไงเอ่ย
มาไหมคะ ตอนนี้นะครับก็ต้องอยู่ในศิลปะจิตวิทยาเด็กเล็กมากๆเลย
ซึ่งไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าอ่ะมาค่ะ อันนี้เร็วเร็วนี่ดูดื้อพ่อดีกว่า ตลกนะนอนนี่นอนตักพ่อเลย
นอนตักแม่ดีกว่า
แล้วพ่อหยอดได้ปะ
พ่อหยอดได้พ่อเคยหยอดตาหมามาก่อน
โอเค
มาหยอดข้างละหยดเนาะเขาบอกพ่อว่าขอแค่หยดเดียวเพราะเด็ก
เอา อ่ะลองดูว่าได้ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโอเวอร์โดสเกินเอาหยดหนึ่งก่อนแต่ถ้าไม่โดนหยดที่สองต้องเริ่มมาแต่วันนี้หมดขวดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะถ้าเขาหลบทัน
โอเคอ่ะ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ เฟลิน
วิ่งมาอย่างแรงค่ะ
มาเร็วเร็วนี่อะไรอ่ะ
คุณปู่คุณย่าครับฝากเอาไอ้ห่วงยางออกหน่อยได้ไหมครับอ้าวมาแล้วค่ะแม่จ๋า
โอ้ยน่ารักจังเลยพอล็อกไปนะ
แป๊บเดียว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 
เดิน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 
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ
หนึ่งสองสาม เก่งจริงจริงเก่งจริงหนึ่งสองสาม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ โอเค
ไม่เข้าเลยข้างหนึ่งได้แล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วแม่เข้าแล้วแม่
อีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่งค่ะ
โอเค
เก่งมากค่ะโอเค
เล่นเลยค่ะ โอเคมาค่ะ
สำเร็จ
โอ้
กอดกัน
กอดกัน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 
กอดกัน เก่งมากโอ้
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เป็นยังไง
อันนี้น้ำตาจริงหรือน้ำตาเทียมคะ
เก่งมาก สี่เวลาพ่อเอ๋ย
เสียเวลา
การ ต้องทำแน่นอน
ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วครับคือเพราะว่าก่อนไปก็หายบวมขึ้นเยอะแล้วล่ะอันนี้เราต้องการให้หายขาดนะครับงั้นจะ
ใช่ ใช่ เก่งจังเลยโอเค ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เฟลินหน่อยค่ะกดไลค์กด Subscribe นะคะเรามีต่อด้วย
ต่อโอเคบ๊ายบายละ
โอเคบ๊ายบายแล้วเป็นกำลังใจให้เฟลินด้วยค่ะ
บ๊ายบายละ